สวัสดีครับก็ กลับมาเจอกันนะครับกับ การสอนเปียโนเบื้องต้นนะครับ ที่ผ่านมาก็ได้สอนเปียโนเพลงนมัสการแบบคอร์ดนะครับ ก็หลายท่านก็บอกว่าอยากจะให้สอน เปียโนเบื้องต้นนะครับว่าเบื้องต้นนั้นนะครับเรียนรู้กันยังไงนะครับ ก็คงจะไม่ได้เป็นทฤษฎีอะไรมากมายนะครับถ้าพูดถึงการเรียนเปียโนเบื้องต้นแต่อยากจะให้รู้หลักการสำคัญนะครับ เน้นการฝึกจำแล้วก็เน้นการนำไปใช้จริงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องรู้ก่อนว่า เปียโนเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างที่มันแปลกหูแปลกตา อย่างเช่นสีดำนะครับลิ่มสีดำเนี่ยมี อะไรบ้างนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่ามีลิ่มสีดำเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีสีขาวเต็มไปหมดเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับจะขอเริ่มต้นตรงที่ว่าในแป้นเปียโนเนี่ยนะครับมีหลักการดูอย่างไรก็คือว่า เราสังเกตว่า จะมีตัวดำนะครับเป็น 2 2 3 2 3 2 3 2 3นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ2 3 2 3หลักการจำง่ายๆก็คือ ดำตัวนี้ลงมาตัวนี้ก็เป็น C นะครับ ดำตัวนี้ลงมาตัวนี้ก็เป็น F นะครับ นี่ครับมันจะเหมือนกันหมดเลยครับ นี่เป็น C นะครับ C F F เหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้คือ หลักการจำเบื้องต้นว่า แป้นเปียโนเนี่ยมีตัวดำ2ตัวดำ3เรียงกันอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวดำ2ตัวนี้ลงมาก็เป็น C ตัวดำ3ตัวนี้นะครับลงมาก็เป็น F ตัวนี้เป็นต้นนะครับทีนี้เรามาดูว่า เพื่อความง่ายขึ้นก็เลยได้เขียน C D E F G ให้ดูนะครับ จำง่ายๆก็คือ ตัวนี้เราก็จะเริ่มจาก C D E F G นะครับ C D E F G A B C คราวนี้ก็เหมือนกันครับไล่ลงมา C D E F G A B C นะครับก็สามารถที่จะดูตาม โน้ตตัวนี้เป็นโน้ตตัวเขียนติดภาษาอังกฤษนะครับว่าอยู่ตรงไหนเพื่อความง่ายก็เลยเขียนติดไว้ให้นะครับ C ก็คือตรงนี้ C D E F G A B C นะครับ ทีนี้ เพื่อจะให้เรา จำโน้ตได้นะครับอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นโน้ตทฤษฎีแต่ให้มีการจำง่ายๆก็คือ เราก็ควรจะไล่สเกล หรือว่าให้รู้ว่านิ้วไหนเป็นนิ้วไหนนะครับ อย่างเช่น C เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ นิ้วที่1นะครับนิ้วที่1วาง C D E F G นะครับ C D E F G คราวนี้ก็เป็นเริ่มจากนิ้ว5 C D E F G C D E F G นะครับ ทีนี้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า อันไหน เล่นคอร์ด C อันไหนเล่นคอร์ด D นะครับเรียงกันไป C C D E F G A B C นะครับ AP 2ครับสอนคอร์ดเปียโนเบื้องต้นในกลุ่มคอร์ด C นะครับ AP 2ก็คือสอนคอร์ดเปียโนเบื้องต้นในกลุ่มคอร์ด C อย่างที่ได้สอนไปนะครับในเพลงต่างๆก็คือคอร์ด C เนี่ยก็มีตัวอะไรบ้างนะครับคอร์ด C ก็มีตัว C E G ใช่ไหมครับ C E G นะครับคอร์ด C นะครับ C E G กลุ่มคอร์ด C เนี่ยส่วนใหญ่ ก็จะเป็นลักษณะ มี C คอร์ด C นะครับคอร์ด D minor คอร์ด E minor คอร์ด F คอร์ด G คอร์ด A แล้วก็คอร์ด C อันนี้คือในกลุ่มคอร์ด C ที่เรามักจะคุ้นเคยกันนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าคอร์ด C เนี่ยมีตัวอะไรบ้างคอร์ด D minor E minor F G A มีตัวอะไรบ้างเราดูนะครับคอร์ด C ก็มีตัว C E G นะครับคอร์ด D minor ก็มีตัว D F แล้วก็ A นะครับ E minor ก็มี E G B นะครับ E G B ส่วน F นั้นก็มี F A C F A C ส่วนคอร์ด G ก็มี G B D G B D แล้วก็กลับไปที่ C นะครับ เพื่อจะให้ เป็นเพลงเป็นจังหวะมากขึ้นก็อาจจะลองฝึกอย่างนี้ไปก่อนก็ได้นะครับในข้างขวานะครับข้างขวานะครับก็คือฝึกนับจังหวะ สัก หนึ่งห้องนะครับยกตัวอย่างเช่น 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับที่จริงแล้วในสเกลตรงนี้มันจะมีตัวนี้อีกตัวนะครับ C อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็เลยโดดมาใช้ตัว C เลยนะครับ เหล่านี้เป็นต้นนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับการวางนิ้วก็คงจะเป็น1 3 5นะครับ1 3 5นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับคอร์ด C นะครับ D minor E minor F G A minor แล้วก็ C วันนี้คือสเกลในกลุ่มของคอร์ด C ที่เราเล่นกันประจำนะครับ ฝึกนับจังหวะแล้วก็ พลิกแพลงได้นะครับนี่คือคอร์ดหลักๆเบื้องต้นก็คือ C E G ก็คือคอร์ด C นะครับ D minor ก็มี D F แล้วก็ A นะครับ E minor ก็มี E G B F ก็มี F A C นะครับ G G B D แล้วก็กลับมาที่ C นะครับ C อีกหนึ่งรอบนะครับ ง่ายๆนะครับ ฝึกเพื่อที่จะนำไปใช้จริงนะครับคอร์ด C นะครับเราลองเล่นเป็นจังหวะในห้องละอีก4จังหวะนะครับ ครับอันนี้คือ เพลง ทั่วๆไปที่เรา เล่นก็คือในกลุ่มคอร์ด C ก็มี C มี D minor มี E minor แล้วก็มี F มี G มี A minor นะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับทีนี้ เราจะมา จับคอร์ด คุมคอร์ดหรือว่าเดินคอร์ดข้างซ้ายแบบง่ายๆนะครับตามปกติเนี่ย เราจะพบ การเดินคอร์ดอยู่หลายๆรูปแบบนะครับเช่นอาจจะเดินคอร์ดคล้ายๆกันก็คือสองข้างเลยนะครับก็คือสองข้างเลยนะครับ หรือบางครั้งเรามักจะเห็นที่เขาเล่นมีแค่เดินตัวคอร์ดแค่ตัวเดียวก็คือเป็นโน้ตเบสหรือ อย่างเงี้ยนะครับ อีกรอบนึงนะครับ ก็การเดินคอร์ดก็มีอยู่หลายรูปแบบนะครับ เราสามารถเดินคอร์ดได้นะครับ เดินคอร์ดข้างซ้ายนะครับ เราจะกดแค่ตัวนี้ 2 ตัวก็ได้ เราจะกดทั้งหมดก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเล่นคอร์ดยังไงนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยการเลือกเล่นคอร์ดที่เราเห็นกันประจำแล้วก็เล่นกันประจำก็คือ เล่นทั้งคอร์ดทั้งหมดเลยคืออีก ครับนี่คือหลักการสอนเปียโนเบื้องต้นนะครับ กลุ่มคอร์ด C นะครับ ก็ EP ต่อไปก็จะสอนกลุ่มคอร์ดต่อๆไปนะครับ ขอ ช่วยติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นประโยชน์และเป็นพระพรต่อการ ฝึกเปียโนใน ชีวิตในคริสตจักรหรือใครก็ตามที่อยากจะพัฒนาฝึกฝนนะครับ สวัสดีครับ